<coughs> สวัสดีค่ะดีนะครับ กลับมาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ เช้าอันสดใส ปิดเสียงเกมก่อน อ่าฮะ เอ๊ะ เสียงแมว ไปใส่เอฟเฟกต์เอาแมวออกไปก่อน นี่นะครับ รู้ไหมครับ ผมได้อะไรมา นี่ครับ นี่ Kitsune เป็นไง นี่ครับ ส่วนการใช้งานของมันก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ทุกๆ21นาทีถึง22นาที จะไปขโมยดูผลของคนอื่นนะครับ แล้วก็ใส่จักระให้ด้วย หรือมีโอกาสแทนที่ด้วยฟอกไฟจักระแบบโอกาสยากมากๆครับ เปิดไป ครับ วันนี้นะครับก็จะมาเปิด นี่ แพ็คอันนี้กับโช Kitsune โง่นั่นแหละ แพ็ค อยู่ไหน นี่จะเปิด Zen seed pack 200 แพ็คนะครับ ได้อันนี้ไปแล้วแหละ Maple apple เนี่ยได้ไปแล้ว ขอซื้อเพิ่มหน่อยฮะ เอ๊ะ ใครขายด้วย ต้องจัดแล้ว ไม่ได้แล้ว อยู่ไหนหมดวะ แมวมา แมว นี่ อันนี้ก็จะเป็น ที่พวกของมูลนะ ก็ใส่แมวไปเยอะๆเลยไป ให้ใส่ตัวเวลเยอะๆก่อน เนี่ยครับ ทำอย่างนี้แหละครับ จะได้เจริญ นี่ครับ มันจะดูผลมา นี่ ไม่ดูไปด้วย อันนี้ก็ได้ ก็ไม่ดู ไม่ดู แปลกๆ เฮ้ยแมว ยังอยู่ไหม เปิดก็ได้ อันนี้ ประมาณเนี้ย ขอรับ ผลขอรับเยอะจัง นี่ ขอรับ ปุ๊บ ปุ๊บ ผมก็จะปั้นแมวเยอะๆเลย น่าจะได้ละตอนคิวเนี่ย นี่ได้ประมาณนี้ก็ ให้ลุงเซ็นไป ถึงไหม ไม่ถึงด้วย เจริญละ ลีดา นี่ ไป ปึ๊บ รีแพนนี้เป็น10ครั้ง ทีนี้ก็ได้แล้ว เสร็จแล้ว ชิลเลย ได้ไข่มา2ฟอง ฉี่มาอีก40เซนเคลสอันนึง โอเค ทีนี้ก็ซื้อได้แหละ จบ โอเค ครบ200แล้ว อ่ะสุ่มเลยนะ 3 2 1เฮ้ย ไม่มีเสียงแปลกๆ นี่ <coughs> เกลือ เอาไม่ออกไปเลยไหม เราใส่ทารันทูล่าฮาร์ทารัน จะได้ไวๆ โอเค ทาร์ฟลาเวอร์ โมโนบูมา โนบูมา ระหว่างนี้ก็ ขาไปด้วยเลย อ่ะ ให้เขาหลับ ทานคิว โอ้ย เยอะแยะเลย โอ้ ซูมเสร็จมาไหน เกลือ อ้อ ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่ง ผมได้ให้ทำการทำบนบลอสซัมยักษ์กับเพื่อนนะครับ นี่ ก็ยังกอบมาได้นิดนึง ดูราคาก็ได้อยู่ 9 ล้านล้าน บางอันก็6 ล้านล้านนะ สต็อกของเก่า เฮ้ย อันนี้อันใหญ่เหรอ 9ล้านล้านนี่ ใครอยากได้ไหมครับ ผมกะว่าก็จะมาแจกนี่แหละครับ เป็นวันอาทิตย์ ตอนอาทิตย์ 6:30 จะแจกสำหรับคนที่กดไลค์กด Subscribe แล้วก็พิมพ์ชื่อตัวเองมานะ ในคอมเมนต์ ใครสนใจก็ พิมพ์ชื่อตัวเองมานะ พิมพ์ชื่อ Roblox นะ โอเค ทำต่อแล้วกัน สุ่มต่อไป เอาละ เอาจะหมดแล้ว เรดาร์มาให้หมดเลย ต้องการ เอ้า ลืมไป ไม่ได้ใส่แมว หายหมดดิ เรียบร้อย ลืมใส่แมว เออ ช่างมัน อุ้ย ติดทั้งควานคิวหรือคอหลับเลยเหรอ เจ๋งดิ ครับ สุ่มต่อ เกมเหมือนเดิมอะ ไม่ใช่ผิดอัน นี่นายเทียว 82 ไว้ มีประโยชน์นะเนี่ย อะไรทัดดาว สถานะ อ๋อ สถานะใหม่ ใช่ไหมอ๋อตอนอีเวนต์แอดมินใช่แต่เฉพาะตอนอีเวนต์แอดมินเท่านั้น ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะต้องไปหาดูเอา ผมไม่รู้มีอะไรติดคอลับมั่งอยู่ในนี้ ผ่านไปแล้ว50แพ็ค เกลือ เกลือว่า สุ่มไปเรื่อยครับ อุ้ยเกือบได้โอ้ นี่ครับ ใส่เข้าไป ผมคิดว่าวิธีนี้ก็ไม่แย่นะ ใช้แมวเนี่ยแต่ผมนั่นลืมใส่ นี่แหละแย่ ใส่รอบนี้ใส่อันนี้ไป หมดแล้วแหละ อ๋อมีที่ตรงชูการ์แอปเปิลอีก โอ้ยเกือบเห็นแบบ ไม่ใช่ โอ้โหเห็นแวบๆอ่ะ โอ้ยเกลือ ใส่ทันคิวต่อนะครับ ต่อไป ผ่านไปแล้วนะครับ เท่าไหร่เนี่ย75แพ็ค โอ้โหผลติดอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย What ทำอะไรผิด โอ้ยเหลือ ช่วงนี้ โอ้ยเกลือจังวะ โอ้โห โอ้โห เก็บแล้วหมดแล้ว ติดอะไรอีกเนี่ย ไปว่าไป อันนั้นคือรหัสรองผมนะครับผมแค่จะโชว์ Kitsune เนี่ยอีก7 นาทีเนี่ย แค่นั้นแหละ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก โอ้โห ขอหลับได้น้อยหน่อย นี่อีก82วิสวย 5 นาทีละ เอาผิดอัน ระหว่างทำคลิปเนี่ยระหว่างเปิดอันนี้ก็ไปด้วยเนี่ยได้ตั้ง5อันแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหคุ้มเลยรอบนี้ เจ็บจัด อ่ะ ไม่เหลือขอรับแล้ว ตรงไหนมันจะดวงดีมั่งต้น Maple apple อันเก่าแล้วกัน จะเป็นไงกัน เกลือจังนะ มี Kitsune chest กี่อันอะ มี23อันสวย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว Kitsune จะไปตอนไหนอะ อีกนานไหม4 นาที 20 วิโอเค ส่วนผมนี่นะ มีผลดีสุด limited ทุกอย่าง ยกเว้น Candy Blossom กับ Elephant Ear Elephant Ear ผมก็ทำเปิดสุ่มไปแล้วนะ สุ่มไปประมาณ 400 อันไม่ได้ นี่ Fossil Light ก็ได้แล้ว Sunflower ก็ได้ Moon Blossom ก็ได้ Maple Apple ก็ได้ มีอะไรกะ ไม่รู้อ่ะ อ๋อ เออ Dragon Pepper มันก็สุ่มไป100กว่าแพ็คอยู่นะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ผลไม้6 trillion 7 trillion อ่ะ ก็พิมพ์ชื่อตัวเองใน Roblox พร้อมกับกด Like กด Subscribe มาให้ผมคนละไลค์ก็ได้ครับ คนละ1ก็พอ แล้วพิมพ์ชื่อใน Roblox มาในคอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยครับ โอเคไหมครับ โอ้โห ถ้าทารันทูล่าทำงานก็ Kitsune ก็น่าจะมาเลยแหละ เพราะมันเวลาใกล้ๆกัน ใช่ไหม ดูสิ สรุปติดฟอกไฟจากกะ โอ้โห Maple apple ละเนี่ย จะได้ไหม โอ้โห น่าจะไม่ได้ Maple apple ราคาต่อลูกก็ไม่ได้แพงอะไรเลย ก็ยังจะยาก ดู อันนี้มันติดช็อค ติดอะไรบ้างอ่ะ โอ้โห 8 ล้าน คุ้มไหมเนี่ย
แกค่ะหนูขอแบงค์ร้อย
โอ้โห เกลือจัง <sighs> ไปยัง Kitsune ไปยัง จะไปยัง ถ้ามีเสียงเขาขอโทษด้วยนะครับ พอดีมีคนอยู่ที่บ้านเยอะครับ อีก50แพ็คสุดท้าย ผ่านไปแล้ว 151 แพ็คใช่ไหม ตอนแรกมี201 เก็บไว้อันนึงก็ได้ ที่ระลึก ว่าเกลือ คนกดไลค์ผมมาจากไหนเนี่ย โอ้โห อยู่เซิร์ฟวีอย่างเดียวยังมีคนกดไลค์เลย ครั้งนั้นนี่เปิดให้แค่เพื่อนกับรหัสรองเนี่ยนะ มาแล้ว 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 นี่ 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 มาแล้ว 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 จักระ ไหน ไหนอะ ไหนอะพี่ ขโมยอะไร พีท โอ้ นี่ ใช่ไหม ข้างในนี่เหรอ ไหนวะ ไหนรหัสลองดูสิ รหัสรอง เก็บเป็นทั้งต้นเลย โอเค จักระ จักระ นี่จักระ ทานควิวกับจักระ อ่ะฮะ มันก็เท่ากันนี่หว่า ลืมไป เข้ามาอีกถูกไหม 9,000 โอ้โห จักระสวยมาก ดูสิ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว ผลติดจักระ ถ้าใครอยากได้นี้ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็มาพิมพ์ชื่อใน Roblox ในใต้คลิปนี้ ก็จะได้รับไปเลย โดยมาตอนวันอาทิตย์หน้านะครับ อาทิตย์หน้าตอน 6:30 6 โมงเย็นนะ จะมาแจกสัก 10 คน โอ้โห กลัวละ กลัวละ คนตีละ ดูมันทำ อะไรเนี่ย ดูครับ ดูมันทำครับ เห็นแล้วเหนื่อย เหนื่อยจริงๆ ทานคิวไปให้หมดไป ได้ 124 ขอเทรดอะไรกับเองได้ไหม ไม่ โอ้ โอเคครับ 175 แพ็คผ่านไปแล้วครับ โอ้ย Taro Flower 10 แพ็คสุดท้าย อ๋อ แล้วก็นอกจากมี Black Moon Moon Cat Method แล้วใช่ไหม มี Axolotl ด้วยนะ Axolotl อ่ะ นี่เอาทำกับไออันนี้ต้น Sugar Apple ใช่ Sugar Apple เป็นพืชเขตร้อน Axolotl ก็คล้ายๆแมวนะ แต่ว่ามันจะมีแค่เฉพาะความสามารถเก็บผลแล้วไม่หาย โอกาสประมาณ 6-7-8% เอามาสัก8ตัวก็ได้อยู่นะคุ้ม โอเคครับ ตรงนี้เกลือครับ เรียบร้อยเพอร์ซุมไปแล้ว ช่างมัน คลิปนี้ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย